กับพันตำรวจโทมนุพัฒน์ศรีบุญลือนะคะท่านเป็นสารวัตรสืบสวนสถานีตำรวจนครบาลบางโพงพางนะคะ
ครับ
แล้วก็เป็นอดีตรองสารวัตรนะคะ
ครับ
กองบังคับการปราบปรามการกระทำผิด เกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะคะหรือปอทนั่นเองนะคะเอาละค่ะ
ครับ ครับผมครับ
แล้ววันนี้นะคะท่านพันตำรวจโทอนุพัฒน์ค่ะ มนุพัฒน์นะคะขอประทานอภัยค่ะ
ครับ ครับ
ก็ได้มาพูดคุยนะคะบรรยายในงาน CDIC สองพันยี่สิบ นะคะ เกี่ยวกับการป้องกันการทุจริตโดยใช้เทคโนโลยี Machine Learning ค่ะอยากจะสอบถามท่านนะคะว่าปัจจุบัน
ครับ ครับ
Machine Learning มีบทบาทในการป้องกันการทุจริตอย่างไรบ้างค่ะ
คือจริงๆต้องกำหนดโจทย์ปัญหาของเราก่อนนะครับคือต้องต้องมีคำถามหรือว่ามีโจทย์ที่เราอยากจะเอา
ค่ะ
Machine Learning เนี่ยไปไปแก้ก่อนเป็นอันดับหนึ่งนะครับคือคือไม่ได้ไม่ได้เริ่มจากการว่าจะจะต้องมี
ค่ะ
Machine Learning หรือ Big Data มาใช้เพื่อเพื่อให้มันมันทันเหมือนคนอื่นเขาจะไม่ได้ไม่ได้คิดอย่างนั้นนะครับแต่ว่าจะดูว่าแต่เดิมเนี่ยมันมีปัญหาอะไรที่เราอยากจะลดหรือเราอยากจะแก้ไขแล้ว
อืม ค่ะ
Machine Learning มันมีข้อดีข้อเสียยังไงที่จะเอาไปช่วยได้นะครับซึ่งในโจทย์ของเราวันนี้ก็คือการที่เราเราจะ
ค่ะ
detect fraud นะครับหรือว่า detect ตรวจจับการทุจริตเนี่ยนะครับว่าในส่วนของ
อืม
Machine Learning เนี่ยจะเอามาแก้ตรงตรงไหนได้บ้างนะครับ
ค่ะ
ซึ่งในส่วนที่ที่แก้ได้นะครับแล้วก็เป็นข้อดีข้อเสียของการนำ Machine Learning มาใช้นะครับก็คือ Machine Learning เนี่ยก็จะ เรียนรู้นะครับจากชุดข้อมูลหรือ Data Set เดิมที่เราเอาไป
อืม
train หรือว่าเอาไปสอนสร้างโมเดลให้ Machine Learning เนี่ยมันเรียนรู้ขึ้นมานะครับดังนั้นว่าผลผลในการคาดการณ์การทำนายของ
อ๋อ ค่ะ
Machine Learning ว่าว่าธุรกรรมต่อไปเนี่ยจะถูก predict ทำนายว่าเป็น fraud หรือไม่เป็น fraud เป็นทุจริตหรือไม่เป็นทุจริตเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ
อื ม
ตัวชุดข้อมูล Data Set เดิมนะครับที่ได้เอามา
ข้อมูล อืม
train โมเดล Machine Learning นั้นนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นด้วยด้วยสภาพโดยปกติของ
ค่ะ
fraud หรือหรือเคสทุจริตเนี่ยเป็นเคสที่เรียกว่า imbalance หรือว่าลักษณะที่ไม่สมดุลมากๆนะฮะถ้าเราทราบว่าสมมุติเราใช้บัตรเครดิตใน
อืม ค่ะ
ใน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ธุรกรรมทั้งหมดเนี่ยนะครับจะมีเป็น fraud อยู่แค่ประมาณ หนึ่ง หรือ สอง หรือ สามเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นนะครับ
อ๋อก็ไม่เยอะมาก
ดังนั้นใช่ดังนั้นน้อยเลยแหละน้อยน้อยลักษณะที่เรียกว่าเรียกว่าน้อยเลยแหละแค่แค่หนึ่งหรือ
อืม
สองเปอร์เซ็นต์ ที่ที่เป็น
ค่ะ
fraud เพราะว่าก่อนจะใช้บัตรเครดิตได้เนี่ยก็ต้องยืนยันตัว
ใช่ค่ะ
นะครับก็ต้องได้ได้บัตรมาหรือบางกรณีก็ต้องต้องกด PIN หรือกรอกโอ ที พีนะครับดังนั้นคือคือในในขั้นตอนของการของการ
อืมค่ะ
detect เนี่ยเป็นขั้นตอนหลังจากที่ได้ authen ยืนยันตัว
อืม
กรอกยืนยันตัวมาเรียบร้อยแล้วนะครับดังนั้นในส่วนของ
ค่ะ
detect ถ้าเกิดเป็นเป็นเคสอ่า fraud detection เนี่ยมันจะเป็นลักษณะของข้อมูลน้อยๆนานๆทีจะเจอ fraud นะครับดังนั้นบทสรุปของตรงนี้ในการนำ machine learning มาใช้ predict หรือทำนายคาดการณ์ fraud detection นะครับก็คือว่าถ้าโดยโจทย์ของการ detect ว่าเป็นทุจริตหรือไม่เป็นทุจริตเนี่ย นำอะไรก็ได้มา detect ไม่ไม่จำเป็นเจาะจงว่าต้องเป็นต้องเป็น machine learning อย่างเดียว
อื
อาจจะเป็นลักษณะของการกำหนด
มค่ะ
rule base หรือว่ากำหนดเซตว่าเป็นกฎไว้ก็ได้นะครับว่าถ้าถ้าเกิดมีการใช้บัตรเครดิตธุรกรรมจำนวนน้อยๆนะครับครั้งหนึ่งแล้วสัก
ค่ะ
สาม นาทีไปใช้จนหมดวงเงินเลยนะครับอาจจะเป็นว่าเป็น
ค่ะ
pattern ที่บัตรหายโดนขโมยมาแล้วไปทดลองรูดอลองบัตรก่อนที่จะเอาไปใช้รูดของจนหมดวงเงินหรือเปล่าว่าบัตรนี้ใช้ได้หรือเปล่า
อ๋อ อา ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้าเกิดมันเซตเป็นเป็น rule แล้วมัน detect fraud ได้ผลก็จงเซตเป็น rule นะครับหรือว่าถ้ามัน
อืม
detect โดยวิธีการอ่า outlier คือค่าที่ผิดปกติเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ค่าที่แบบว่าเขาไม่ค่อยใช้บัตรช่วงเวลานี้เลย
อืมแล้วอยู่ดีมาใช้อืม
นะครับแต่ว่าอยู่ดีอยู่ดีมามาใช้ในช่วงตีสองตีสามหรือว่า
อืม
ใช้จากต่างสถานที่นะครับในเวลาเดียวกันนะครับมีแสดงว่าบัตรอาจจะโดนโคลนโดนก๊อปหรือเปล่าใช้จากต่างสถานต่างสถานที่ในเวลาเดียวกันในครั้งในครั้งเดียวกันเวลาเดียวกันเนี่ยนะครับมันก็อาจจะเป็นเป็น
ค่ะ ค่ะ
pattern ที่ที่เป็น fraud หรือว่าเป็นการใช้งานที่ผิดปกติ
ค่ะ
outlier นะครับดังนั้นเราจะเห็นว่าในการ
อืม
detect fraud เนี่ยมันมี สาม วิธี หนึ่งก็คือว่ากำหนด rule base ว่า
ค่ะ
ถ้า if อย่างนี้นะครับแล้วแล้ว then เป็นอย่างเงี้ยผลก็คือเป็น fraud เราเรากำหนดกฎกำหนด
ค่ะ
rule ให้มันนะข้อที่ หนึ่ง ข้อที่ สอง ก็คือเราเรา detect ในลักษณะ outlier คือเป็นเป็นการใช้งานปกติของของคนเนี้ยแล้วปรากฏว่าอยู่มาครั้งหนึ่งเขาใช้งานกระโดดแบบผิดปกติไปนะครับเราอาจจะอ่า
ค่ะ อืม
detect ว่าเป็น fraud และอาจจะอ่า hold ธุรกรรมนั้นไว้ก่อนแล้วยืนยันตัวอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับกับเมื่อกี้สองคือ
อืม
outlier นะครับสามก็คือการใช้ machine learning นี่แหละก็คือการที่เป็นอ่าโมเดลโมเดลสร้างโมเดลขึ้นมาเพื่อ
ค่ะ
predict ว่าต่อไปเนี่ยจะเป็น fraud หรือไม่เป็น fraud นะครับแต่อย่างไรก็ตามในข้อจำกัดของการนำ
อ๋อ
machine learning มา predict ใช้ว่าเป็น fraud หรือไม่เป็น fraud เนี่ยมันอย่างที่บอกข้อมูลมันมันนานๆเกิดทีอะนะครับถ้าถ้าเกิดดูดูจากชุดข้อมูลเดิมที่สมมติมีมีร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเป็น fraud สักสักอ่าสองเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยอีก
ค่ะ ค่ะ
เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ไม่เป็น fraud แปลว่าผมผมสามารถอ่าหลับตาและทายเนี่ยว่าไม่เป็น fraud เนี่ยร้อยครั้งผมผมทายถูกไปแล้ว
อืม
เก้าสิบแปด ครั้งจะทายผิดแค่สองครั้งใช่แค่นั้นนะครับดังนั้นแปลว่า
ค่ะ สองครั้งอืม
แต่ว่าในส่วนของการนำนำ machine learning มามา predict ทำนายทำนาย fraud เนี่ยก็ก็ทำได้แต่ว่าในในข้อจำกัดจริง ๆ ของมันคือว่า fraud มันนานๆเกิดที
ค่ะ
มันอาจจะแล้วมัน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 อาจจะต้องมามาวัดผลกันอะมามาวัดผลว่าว่าทำนายถูกผิดตรวจจับได้แม่นเท่าไหร่นะครับหรือว่าค่าที่เป็น
ค่ะ ค่ะ
fraud เนี่ย ปล่อยผ่านแล้วไม่ตรวจจับเนี่ยเท่าไหร่
ค่ะ
อันนี้เป็นเป็นรายละเอียดในการวัดค่า false positive negative อะไรต่างๆนะครับก็ก็ก็ได้สรุปคือได้ทั้ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สาม สาม แบบคือคือกำหนด
ค่ะ
rule base
อือฮึ
หรือว่าจะ outlier detection คือค่าที่ผิดปกติในการใช้งาน
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าจะเป็น model base ที่เกิดจากการเรียนรู้ชุด data set เดิมซึ่งซึ่ง
อื ม
fraud มันมันน้อยอยู่แล้วนานๆเกิดทีนะครับมีมี
ค่ะ
สาม แบบด้วยกันนะครับแต่ถ้าเป็น
ค่ะ
model base ก็ต้องก็ต้องวัดผลนะครับ ซึ่งจะเป็นเป็นการวัดผลอีกอีกแบบหนึ่งของของโจทย์
อืม ค่ะ
fraud detection แบบนี้นะครับ
ก็เรียกได้ว่า Machine Learning เนี่ยเป็นเอ่อ
ครับ เป็นทางเลือกหนึ่ง
ทางเลือกหนึ่งที่สามารถทำให้ผู้ใช้งานนะคะเกิดความมั่นใจได้นะคะว่า
ครับ ครับ อยู่ที่โจทย์ business ของเราก่อนว่าโจทย์ business จะเป็นยังไงครับครับ
อ่า business ด้วยค่ะนะคะ ก็วันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะ พันตำรวจโทมนุพัฒน์มากๆเลยที่สละเวลามาพูดคุยกับเราในงาน CDIC สองพันยี่สิบในวันนี้ด้วยค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับ ครับยินดีครับ ครับ ครับ ครับขอบคุณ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 ครับผมครับ